สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ Anime TH วันนี้ผมจะมาเล่าทำไมคุณต้องอ่านวันพีชเออไม่ใช่เล่าดิ ผมจะมาบอกสิบหัวข้อที่ทำไมคุณถึงต้องอ่านวันพีชข้อที่หนึ่งความฝัน จุดเริ่มต้นของเรื่องคือความฝัน ทุกสิ่งจะไม่เกิดขึ้นได้ ถ้าปราศจากความฝัน จึงดึงดูดของจุดดึงดูดของแต่ละคนมีความฝันแตกต่างกัน ต่างคนต่างฝันแค่จุดมุ่งหมายคือไปด้วยกัน ว้าวสองเพื่อน มิตรภาพระหว่างพวกเขาใจแข็งแค่ไหน ก็ต้องมีชวนน้ำตาซึมเป็นแน่ การจากลา การทะเลาะ การไม่เข้าใจกัน ต้องมีอยู่แล้ว คาแรคเตอร์แต่ละคนนิสัยต่างกัน แต่เข้ากันได้ดีสุดๆ คุณจะรักขึ้นแบลคุณจะรักเพื่อนขึ้นมาก เพราะเรื่องนี้รับรองเลยครับสามความละเอียดอ่อนของอาจารย์โอดะ อาจารย์โอดะบิดาแห่งวันพีซทำพล็อตเรื่องได้ลงตัว มีปริศนามากมาย ไม่ใช่แค่เนื้อเรื่อง ตัวละครก็เป็นปริศนาเช่นกัน เนื้อหาเต็มไปด้วยความแน่นแฟ้ง ความแน่นฝังรากลึก ต้องตั้งใจอ่านและตีความออกให้ได้ อ้างอิงประวัติศาสตร์ แต่ละสถานที่แต่ละเมืองที่ไปนั้นล้วนแล้วมีอยู่จริงๆ ในโลกใบนี้เกือบทั้งหมด ถ้าคุณได้ศึกษาเกี่ยวกับสถานที่ตรงนั้น คุณก็จะได้เก็บเกี่ยวความรู้ไปด้วยในตัวข้อห้าตัวละคร ตัวละครทุกตัวในโลกวันพีซไม่ว่าจะตัวโกง คนดี คนธรรมดา คนเก่ง ล้วนแล้วมีมิติที่ไม่ซ้ำกันเลย แต่ละคนจะมีอิริยาบถที่แตกต่างกันไปหกการผจญภัย ถ้าคุณชอบการผจญภัยแล้วก็ คุณมาถูกทางแล้ว วันพีซคือการผจญภัยแบบสุดโต่ง ที่ทางแห้งแล้ง บนฟ้า เจอซอมบี้ แหกคุก ทุกอย่างคือการผจญภัยทั้งสิ้น อารมณ์ ถ้าพูดถึงเรื่องอารมณ์แล้ว ผมขอยกหยิบหยิบยกมาสองอย่างพอ นั่นก็คือเสียงหัวเราะที่คุณจะได้รับไปเต็มๆ และก็อีกอย่างคือน้ำตา เพราะคุณจะหนีไม่พ้น และยังมีอารมณ์อีกมากมายที่คุณจะได้รับแปด อำนาจการเมือง วันพีซมักแฝงการเมืองไปในตัว เช่นในรัฐบาลโลก กองทัพต่างๆนานา การทำสนธิสัญญากัน การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การเอาเปรียบ ตกเป็นทาส ตกเป็นเชลย ความไม่ยุติธรรมของรัฐบาลนั่นเองเก้า หักมุม การหักมุมของเรื่องนี้มีมาบ่อยมาก เล่นเอาช็อกกันหลายครั้งหลายหน อาจารย์โอดะมักทำให้เรื่องดูมีความขลัง ขลังตรงที่มันสามารถทำให้เราคิดเราวิเคราะห์มันผิดไปหมดนะสิ ก็คือมโนผิดนั่นแหละ โอเค เข้าใจตรงกันสิบ ครอบครัววันพีซรักกันอบอุ่นสนุกสนาน มโนเก่งเถียงกัน แต่ละอย่างคือความสุขที่มอบให้ ถ้าไม่อีกได้อีกไม่กี่ปีวันพีซจบไปแล้ว อย่างน้อยเราก็ยังมีเพื่อนในสังคมที่เรียกว่าวันพีซสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่บาย